แอปเป๋าตังเข้าได้แล้วนะคะ ปึ๊บเราก็มาดูนะคะ วันนี้เราชนะงวดแรกเข้านะคะ แล้วก็มาดูตรงที่เราชนะนะคะ ใช้สิทธิ์กดเข้าไปดูค่ะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ งวดแรก สองพัน บาท แล้วก็มันจะเข้าอีกในสัปดาห์หน้านะคะ ครั้งละ หนึ่งพัน บาท เรามาดูตรงรายละเอียดการรับสิทธิ์นี้ได้นะคะ เขาจะมีบอกเอาไว้นี่ค่ะ ก็คือวันนี้วันแรกนะคะ ที่เขาเข้าให้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน แล้วก็สัปดาห์ถัดไปเขาจะให้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท จนครบทั้งหมด เจ็ดพัน นะคะ ส่วนเงินอันนี้มันไม่สามารถโอนออกได้นะคะ ก็คือสามารถใช้ซื้อสินค้ากับร้านที่ร่วมโครงการได้นะคะ วิธีการใช้ก็คือเราก็ไปกดตรงปุ่มสแกนเนี้ยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์นะคะ ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม